สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมา สอนการสตรีมมิ่งเกมนะครับ ซึ่งแบบว่าถ่ายทอดสดนะครับ เหมือนกับพวกดีเจนี้นะดูเข้าไปดูเลย เข้าไปดูเลย อ๋อแม่งเชียร์สัตว์ โอเคไม่เป็นไรห้องอื่นน่าจะไม่พอดีไงนี่ไง นั่นนะ
อะไรวะ พี่เดินมาตั้งนานแล้วครับ เอ้ยเมื่อกี้ พี่ไม่เห็นเรานี่หว่าพี่ยังว่าเลยใครเดินข้างมาวะ
อะไร ก็จะเป็นเรื่องผีไปนะครับ
พี่ก็บอก
นี่ก็เป็น ยังไงอ่ะอุ้ยสยองอ่ะอันนี้ก็เป็นผีนะฮะ ดีเจพี่โยมแต่ของก็เป็นขอเป็นหัวแดงนะ ตอนนี้ก็เป็นหัวสีชมพูแล้วก็เก่งนะครับ ฟังก่อน
งานต่อดีกว่า
แหม่ได้อารมณ์ว่ะ
ทีเนี้ยพอไปถึงที่ออฟฟิศใช่ไหมครับก็คือเราก็นั่งทำงานสักแป๊บนึง
ผีหลอก
ปรากฏว่าอ๋องเนี่ยเขาลืมเอาตัว handy drive ที่ใส่งานเนี่ยที่จะ present ในอีก2 ชั่วโมงมา เขาก็บอก เจ้านายครับผมขออนุญาตกลับไปเอางานก่อนนะครับลืมไว้ที่บ้านครับ บอก เอารีบๆหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวลูกค้าจะมาแล้วนะให้ความพร้อมหน่อยนะแล้วถ้ากลับบ้านไปก็อาบน้ำอาบท่าด้วยนะรู้สึกคุณอ๋องเนี่ย มีกลิ่นตัวนะเดี๋ยวลูกค้ามาจะไม่ชอบเราต้องบุคลิกต้องดีเอาไว้ห้ามมีกลิ่นตัว เขาก็ ไม่ผมไม่เห็นเหม็นเลยนะครับ คือเหมือนเขาดมตัวเองเขาบอกเขาไม่เหม็นนะ พี่บอกเฮ้ยอ๋องเหม็นจริงว่ะมึงอาบน้ำไปเลยเมื่อเช้าอ่ะ
โอ้กูไม่ฟังละสยองขวัญนะครับ ไอ้ว่ามาห้องผมแล้วกัน โอ้ไม่ไหว ผมยังไม่ได้เปิดโปรแกรม ขอเตือนนะครับคุณต้องมีโปรแกรมนี้ด้วยนะครับ เนี่ยคุณต้องมีโปรแกรมนี้ด้วย ถ้าคุณไม่มี คุณก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะดาวน์โหลด ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมก็จะสอนดาวน์โหลดไอ้ตัวนี้เลยแล้วกัน มา เฮ้ยเชี่ยผิดอัน เกมนะครับเอาอันที่สองคลิกขวากระเป๋ โอเคเข้าไปในอินเทอร์เน็ต ร้อนครับวันนี้หน้าร้อนละแม่งช่วงหนาวก็หนาวจริง เชี่ยเอ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะ ทนไม่ ไหว ผมทนไม่ไหวแล้วนะ โอเคต้องมีสะดวกไปครับ โปรแกรมนี้ก็ดีนะครับเดี๋ยวผม โอเคตอนนี้ได้2 นาทีแล้ว เราเอาคลิกกันมาโอเค เราจะเข้าไปนี่ มันก็ต้องมีสิวะวิธีดาวน์โหลด งั้นผมจะเอาวิธีดาวน์โหลดให้เลยละกัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอวางก่อน นี่ครับ enter ไป ก็จะมีการดาวน์โหลดโปรแกรมอาชะมะชะมะชะเนี่ยฮะถ่ายได้100%นะโอเคเข้าไป ครับ
วันนี้เราจะมาสอน
ผมก็จะเอา
การดาวน์โหลด
เดี๋ยวต้องดูคลิปก่อนนะ
WebcamMax กันนะครับ
เราต้องคัดสรรอย่างดีครับคลิปวิดีโอมาเพื่อให้คุณผู้ชม
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม
นี่โหลดถาวรนี่ ถ้ามีโปรแกรมนี้กูไม่ชอบไป โปรแกรมเนี้ยมันโหลดช้าต้องรู้ไว้ นี่อันเนี้ย เจ้าดีเจ้าดีโอเค เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะเข้าเรื่องอะไร ครับผมสำหรับคนอยากสตรีมมิ่งเกมนะครับ ให้คุณ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักเว็บนี้เดี๋ยวขอกลับหน้าหลักก่อนหน้าไหนวะหน้าหลัก เอานี่คลิกตัวนี้ ไม่รู้สิ เข้าหน้าหลักมันก็จะเป็นแบบอันนั้นแล้วก็เข้ามาที่ ตั้งค่าบัญชีกดที่เข้ามาที่บัญชี มันก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเข้าไปที่อันนี้ของผมใส่เบอร์โทรนะต้องเอาเป็นเบอร์โทรโทรศัพท์คุณเท่านั้นนะครับเป็นโทรศัพท์คนอื่นคุณจะสตรีมมิ่งเกมไม่ได้นะครับสตรีมเกมนะพวกคุณผมไม่รู้เหมือนกัน โอเค คุณก็เข้าไปใส่รหัสตามมันไหม เพราะว่าผมใส่แล้วผมก็จะไม่สอนในเรื่องนี้ โอเค พอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเรามาปุ๊บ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  มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมบางคนก็อาจจะเปิดได้เองแล้วแต่ของผมมันไม่เปิดให้ก็ ผมก็เพิ่งคิดได้นะบางคนอาจจะสตรีมมิ่งเกมไม่ได้ขอบอกอย่างหนึ่งนะครับ คุณต้องเลเวลมากกว่า 10ครับผมถึงจะทำได้ นะครับ โอเคแล้วก็มากดเปิดใช้กัน โอเคมันก็จะบอกว่า กดยืนยันการใช้งาน นี่คือช่วงสำคัญครับ กดต่อไป โอเคเปิดใช้งานแล้ว แค่นี้ โอเค ง่ายแม่งโคตรเลย โอเคตกลงก็จะส่งโค้ดมาที่โทรศัพท์เรา ห้ามใช้โค้ดของผมนะครับ ครับผม มันก็จะเปิดแต่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอตัวนี้ด้วยก็ตัวนี้ด้วยก่อน ก็เปิดผู้ความชัวร์นะครับเพื่อการสตรีมมิ่งเกมอย่าง ไม่มีขีดจำกัดนี่ คำขอหลายเกินไปกรุณาลอง ใหม่หลังจากอีก1 นาที สะกดอีกครั้ง สะกดแล้วมาแล้วจะเดินมา วันนี้ก็ขอบอกร้อนเป็นพิเศษ เศษมาก ไม่เข้าอ่ะเข้ามาละ219439 943 9เฮ้ย219439โอเคกดยืนยัน มันก็จะได้ตัว2ตัวแอปพลิเคชันมือถือนี่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันนะครับ อีกอย่างเราก็ต้องเป็นนี่ฮะราชอาณาจักรไทยนะราชอาณาจักรไทยครับผม ก็คลิปเดี๋ยวผมจะเอานี้ไว้ใต้คลิปครับผม ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ กรอบคุณครับกรอบเลยเอากรอบคุณครับที่ นะ แล้วก็จะสตรีมมิ่งเกมได้และก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดโปรแกรมนี้ ขึ้นมาของผมมันมีบกพร่องปัญหาก็คือ เปิดมาเป็นอย่างเงี้ย มา ผมจะทำ มาแล้วแป๊บนึง ขอขึ้นสตรีมเกม มา สตรีมเกมเปิดนี่ครับเฮ้ย พูดแบบอย่างไรเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะจริง เยอะไป นี่ ระบบอากาศมาแล้วนี่แหละ ร่างที่แท้จริงของผมฮ่าฮ่าโอเคเขาจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ